FM 106วิทยุครอบครัวข่าว วิทยุสำหรับคนฟังข่าว
เอาละครับในช่วงนี้เราไปดูเรื่องของ อิทธิพลจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นนะครับไปพูดคุยกับคุณเชษฐาโมสิกรัตน์รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณเชษฐาครับ
สวัสดีครับ
ครับภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
พายุฤดูร้อนนะครับช่วงนี้เราประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบในจังหวัด หลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ
ครับครับ
รวมทั้งประเทศเนี่ยในขณะนี้ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาเป็นต้นมาเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบนะไปแล้ว 19 จังหวัดนะครับซึ่งมีความเสียหายเนี่ย ก็ประมาณ 800 กว่าครัวเรือนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับตอนนี้
ครับ ครับ เชิญต่อเลยฮะเชิญต่อเลยฮะ
ครับก็ขณะนี้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทางจังหวัดอำเภอองค์กรท้องถิ่นนะครับก็ได้เข้าไปดำเนิน การช่วยเหลือ ประชาชนที่ประสบ ความเดือดร้อนนะครับ
ครับ
ทั้งเรื่องของการเข้าไป ช่วยของการรื้อสิ่งของอะไรที่กระจัดกระจายหลังคา ต้นไม้ที่ล้มทับ นะครับก็ไปเก็บกวาด
ครับ
แล้วขณะเดียวกันถ้าบ้านเรือนหลังเสียหายก็รีบเข้าไป ถ้าเสียหายน้อยก็รีบเข้าไปซ่อมแซมเพื่อให้ อยู่ได้เช่นหลังคาอะไรเงี้ยเอาเบื้องเอาสังกะสีไปแล้วก็ไปทำให้บ้านเรือนแข็งแรงขึ้น
ครับ ครับ
นะเผื่อว่าเพราะว่าช่วงนี้ยังมีอยู่นะฮะยังไม่หมดนะครับ
อืม
วาตภัยส่วนถ้าเสียหายมากเนี่ยก็ ถ้าอันตรายก็ยังจะไม่ให้เขาพักก็ให้ไปพักบ้าน
ครับ
ที่ทางราชการจัดให้หรือบ้านญาตินะครับ ก็ในเรื่อง อื่นๆก็ดูแลเรื่องของ เครื่องอุปโภคบริโภคเรื่องของการถ้ามีผู้บาดเจ็บก็ดูแลเรื่องการบาดเจ็บ
อืม
เสียชีวิตก็ดูแลเรื่องญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตนะครับให้ค่าทำศพค่าอะไรต่อไปครับก็มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยก็มีผู้เสียชีวิต1รายที่โคราชนะครับ
ครับ ครับ โคราชตกลงเป็นอะไรฮะ
ครับ ก็ได้รับวาตภัยนะครับได้รับผลกระทบต้นไม้ได้อะไรเงี้ยนะฮะครับ
อ๋อ ครับก็เสียชีวิตนะฮะก็เสียใจด้วยทีนี้ว่า
ครับ ครับ
โดยปกติในคุณเชษฐาถามความรู้นิดหนึ่งเราจะมี การวางมาตรการอย่างไรกรณีที่มันจะเกิดพายุลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้
มันรู้ล่วงหน้านานไหม
เป็นครับเป็นช่วงที่ทางประเทศไทยเราจะคือมันมีการเปลี่ยนสภาพอากาศใช่ไหมครับมีการมีปะทะกันแล้วก็เกิด
ใช่ครับ
วาตภัยก็ได้แจ้งเตือนนะพื้นที่ให้ประชาชนเนี่ยรับทราบ
อืม
แล้วก็หน่วยงานก็เตรียมพร้อม
ครับ
แล้วก็ตรวจสำรวจดูว่ามันมีป้ายมีต้นไม้มีอะไรที่จะเป็นอันตรายไหม
ครับ
ก็จะเข้าไปตัดไปทำให้มันแข็งแรงมัดเอาไว้แต่ถ้าเป็นบ้านเรือนประชาชนก็ให้ประชาชนเนี่ยดูความพร้อมของบ้านเรือนว่ามันเป็นอันตรายไหม
อืม
หลังคาสังกะสีนี่ก็มีโอกาสใช่ไหมที่ลมพัด
ใช่ครับ
นะครับถ้าบ้านเรือนเก่าก็มีโอกาสที่ฉะนั้นประชาชนก็ จะต้องดูแลตรงนี้ด้วยแล้วทางราชการก็จะเข้าไปช่วย
ครับ
นะครับ ถ้ามันอยู่ในจุดอันตรายจริงก็ต้องออกมาก่อนนะครับ
เอาคนออกมาก่อน
อันนี้ก็จะเป็น ครับก็ต้องออกมาก่อนบางที่มันพายุมันรุนแรงจริงแล้วบ้านเรือนอาคารไม่แข็งแรงนี่ต้องหลบออกมาเลยนะครับต้องไปอยู่ในที่ที่แข็งแรงใช่ฮะ
ฮะฮะ เหมือนที่เห็นในภาพนะฮะ อืม
ครับก็ต้องไปอยู่ในที่สถานที่ที่ปลอดภัย
ครับ
นะครับก็จะทำให้คือต้องรักษาชีวิตให้ปลอดภัยไว้ก่อนส่วน
อืม
ทรัพย์สินส่วนอะไรเนี่ยก็ถ้าสามารถทำให้มันแข็งแรงได้ก่อนที่มันจะมาเนี่ยนะฮะก็รีบทำ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ ในแต่ละครั้งเนี่ยทางราชการก็จะแจ้งเตือนไปยังพื้นที่ทุกครั้งนะฮะแล้วก็
ครับ
พยายามจะให้ประชาชนได้มีการเตรียมความพร้อม
อืม
นะครับระมัดระวังตัวเองครับ
ครับครับแต่ทีนี้ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าความรุนแรงมันจะมีมากขนาดไหนอันนี้มันทำให้การตัดสินใจที่จะออกมากับทางราชการเนี่ยมันชะลอออกไปไหม
คือ อย่างนี้ไว้ก่อนเลยครับให้เป็นความรู้คือถ้ารู้ว่าอาคารบ้านเรือนของตัวเองเนี่ยไม่แข็งแรงนะ
ไม่แข็งแรงถ้ารู้นะมีข้อแม้
ถ้ารู้นะถ้ามองประเมินแล้วเป็นหลังคาหรือบ้านเรือนเก่าอะไรอย่างเงี้ยหรือมีต้นไม้รกมีกิ่งเกิงอะไรมันเอาโอกาส
อืม กับ
ที่โดนลมไม่ว่าจะมากจะน้อยเนี่ย
กับ
หนักเบามันมีโอกาสอันตรายทั้งนั้นนะฮะแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นหลักเลยฮะต้อง
กับ
ถ้าจะอยู่เนี่ยต้องระมัดระวังแต่ถ้าคิดว่าไม่ปลอดภัยนี่ต้องหลบออกมาก่อน
ถ้าจะอยู่อืม อืมครับ
ส่วนทางราชการเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปช่วยดูแลตั้งแต่ก่อนเกิดแล้วแจ้งเตือน
ฮะ
หรือเข้าไปถ้าเป็นต้นไม้เป็นเสาไฟเขาก็จะเข้าไปพยายามทำให้มั่นคงแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ
ครับ ครับแล้วทีนี้ถ้าจำเป็นต้องอพยพคนซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเอาล่ะบ้านนี้อาจจะมีผู้ป่วยติดเตียงหรือว่ามีคนที่อพยพลำบากเนี่ยมันต้องไปล่วงหน้าก่อนไหมฮะหรือยังไง
ใช่ใช่ครับเพราะทาง กองบัญชาการป้องกันบรรเทาภัยแห่งชาติเนี่ยคือกระทรวงมหาดไทยก็พยายามแจ้งไปยังจังหวัดนะฮะ
ครับ
ให้สำรวจตรวจสอบด้วยว่าถ้ามีกลุ่มเป้าหมายเปราะบางอย่างเด็กคนแก่คนชรากลุ่มผู้ป่วยนะติดเตียงอย่างเงี้ยต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะครับให้ระมัดระวังด้วยก็พยายามให้มัน
ครับ อืม
ให้มีบัญชีคอยดูแลมีคนที่จะเข้าไปดูแลโซนพื้นที่อะไรต่างๆมีคนรับผิดชอบแล้วเข้าไปช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยเนี่ยก็นะฮะให้ครอบคลุม
ครับ
ทุกพื้นที่นะครับ
อ๋อครับอย่างนี้เราก็ต้องประสานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ
ตั้งแต่หมู่บ้าน
หมู่บ้านจะรู้อืม
องค์กรท้องถิ่นนะครับอำเภอเนี่ยฮะ
ครับ
เราก็จะพยายามกำชับว่าต้องสแกนดูให้ครอบคลุมครับ
ครับ ครับเมื่อรู้ว่าใครเป็นใครที่ไหนอย่างไรแล้วเนี่ยการช่วยเหลือมันก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าเรารู้แล้วอยู่ไหนอะไรยังไง
ครับใช่ครับครับ
นะฮะก็จะง่ายหน่อยทีนี้ว่าถ้ากรณีที่เกิดเนี่ยอย่างกรณีแบบนี้
ครับ
เราจะเตรียมไอ้วัสดุอุปกรณ์อะไรไว้ยังไงฮะเพื่อให้มันช่วยเหลือได้เพราะมันเป็นพื้นที่กว้างเหลือเกินเนี่ย
คือตอนนี้ก็ทั้งหมดก็ประมาณ19 จังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้แต่ละจังหวัดก็มีศักยภาพในการดูแลประชาชน ปาตภัยเนี่ยต้องเข้าไปดูแลให้รวดเร็ว
ครับ
ทั่วถึงเพราะว่าถ้าเกิด ฝนตกมาอีกมีลมมีฝนอีกชาวบ้านจะลำบากกว่าเดิมแต่นั้นต้องเข้าไปดูแลดังนั้นทางราชการที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมคนเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมด้วยฮะเวลาเราแจ้งเตือนไปทางหน่วยงานต้องเตรียมพร้อมครับ
อืม ครับ อืมถ้าขาดหรืออะไรก็ประสานขอกันได้ใช่ไหมฮะจากพื้นที่ต่างๆ
ส่วนกลางเข้ามา
ส่วนกลาง
ก็จะส่งเครื่องไม้เครื่องมือส่ง
อ่าฮะ
งบประมาณเข้าไปสนับสนุน
อ๋อมันเคยเป็นอย่างนี้ไหมผมจำไม่ได้แล้วคุณเชษฐาอย่างกรณีที่น้ำท่วมภาคอีสานตอนใต้เมื่อปี2
ครับ
ปีที่แล้วนะฮะจำไม่ได้แล้ว
ครับ
ที่เราไม่นึกว่ามันจะท่วมอ่ะแต่จริงๆมันท่วมหนักมากเลยตอนนั้นรู้สึกต้องเอาเรือท้องแบนอะไรมาจากปากใต้หมดเลยใช่ไหมขนขึ้นมา
ครับ ครับ ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องระดมสรรพกำลังจากนอกพื้นที่เข้าไปช่วยทั้งคนทั้งเครื่องมือครับ
ต้องเป็นอย่างนั้นเลยอืม ครับก็ต้องประสานกันก่อนทั้งนั้นแล้วก่อนนะฮะถ้ารู้ข้อมูลก่อน
ครับ ครับต้องครับมีการประสานเตรียมพร้อมไว้ครับ
ครับ อ่ะเอาละทีนี้เดี๋ยวเขาจะคาดการณ์ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้วันนี้อีกหนึ่งวันแล้ววันพรุ่งนี้ด้วยไหมฮะ
มียังไม่หมดสถานการณ์ครับต้องคอยดู
ยังไม่หมดเหรอฮะอ๋อ ครับ
นะครับในเรื่องของวาตภัยเนี่ยนะฮะ
ฮะฮะ
แต่ว่าบางพื้นที่ก็จะลดลง นะฮะ
อ๋อครับ
คือวาตภัยเนี่ยตอนนี้เราได้แต่ว่าดูเป็นโซนกว้างๆของพื้นที่แล้วก็ใช้สถิติเดิมว่าตรงไหนเคยเกิด
อืม อืมครับ
นะฮะเคยเกิดแล้วก็แจ้งไปยังแจ้งเตือนไปยังพื้นที่ว่ามันเป็นพื้นที่เสี่ยงถ้าพื้นที่เคยเกิดก็มีโอกาสเกิดอีกก็ต้องระมัดระวังไว้เป็นพิเศษครับ
อื มคู่ง่ายคือพื้นที่ต้องดูแลตัวเองด้วยนะฮะอันดับแรก
ครับ ครับจังหวัดที่จะเป็นผู้ว่านายอำเภอนายกท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อะไรที่ดูแลเองได้ดูแลกันเลยอืม กับ
ผู้นำชุมชนเนี่ยนะครับ
กับ
ก็ต้องคอย ดำเนินการประสานงาน
กับ
ส่วนสื่อทางอื่นนะครับก็พยายามแจ้งเข้าไปนะฮะสื่อโซเชียลก็แจ้งให้ประชาชนให้รู้ทั่วถึงมากที่สุดครับ
กับ อืมกับแม้แต่คุณเชษฐาที่ช่วงนี้ก็ใกล้เลือกตั้งนี่จะมีผลอะไรไหมฮะ
ครับ ก็
เขาคงอยากดูประชาชนแหละ
การคาดการณ์ต้องติดตามการพยากรณ์ของกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ
ครับ
ถามเผื่อไปหน่อยหนึ่งเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับคุณเชษฐาครับ
ครับครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับคุณเชษฐาโมสิกรัตน์นะครับ
FM 106วิทยุครอบครัวข่าว วิทยุสำหรับคนฟังข่าว